คัน เขาเรียกว่ามหากาพย์ครับตอนนี้เฮ้ย กรีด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  กรีด กรีดกรีดกรีดอ้าวสายแตก ถอยถอยเดินเดินเดิน ยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าสายนี่แตกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเกิน มามามา นี่มันหมาชัดๆนี่มันหมาชัดๆ โอ้โหกระจุยกระจาย กระจุยกระจายพอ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 ก่อนพอก่อน พอก่อนพอก่อน กดกดลองกดดูดิ สายแตกอยู่นะครับ